สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพามากินอะไรคะ
นี้พวกเราก็จะพามากินปลาเผากับตำแตงรสเด็ด ผัก ผักมีอะไรบ้างคะ แนะนำหน่อย
ผักผักมาเป็นสวนเลย มีผักกาดขาว วันนี้เรามีเขาเรียกอะไรวะ
อะไรคะ ผักหนอก ใบบัวบก
ใบบัวบกนะคะ แก้ช้ำในค่ะวันนี้
โดนซ้อม
<laughs> แล้วก็มีมีอะไรวะ
ถั่วพู
แล้วก็มีกระ
อุ้ยถั่วพูสวยมากเลย
มีมีกระถิน กระเฉดกระถิน
กระถิน หมดหรือยังคะ
ไป พอแล้วทุกคนเราจะไม่รีรอแล้วนะเราหิว
อ่า
แกะปลาให้แน่
ค่ะ สักครู่ จุดจุดจุด
ทำไมถ้วยนี้มีแต่ฝุ่นวะ เห็นว่าเจะคลองบ่ได้กินก็หยังก็กินเนาะบ่กินเด้
โอ้ยหามาให้กระจมเนาะ
อืม สกปรกจน
หาว่าเฮาหวังดีประสงค์ร้าย
ยี่หลีตัว
มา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 
มาลุยลุยลุย
ปลาเผาสดสด
ตำแตงใส่มะกอก น้ำเต็มถ้วยเลย น้ำเต็มจานเลย
อืม เนื้อปลาติดไปน้ำ
อืม
อืมเอาเนื้อปลาให้เอา
หอมปลามาก
มาเด้อผ้าขาวใหญ่มาแล้วมื้อนี้ผ้าขาวใหญ่ ชิ้นตำแตงนะคำแรก
กินกับน้ำแตง
อืมจวดจาดฟาดบึ้มอืม
หืม
ไปหน่อย
อะไรอ่ะ
เครื่องมือปลาหมึกบอกเด้อ
หมดแล้ว
อืมหอมปลาเนาะหอมใบเตยอ่ะแต่หมักแตงที่เขาทาเหรอวะเขาทาขึ้นเรือเลย
หืม
สดน้ำตำแตง
กินน้ำจิ้มปลาก่อน อร่อยหรือเปล่า
อืมสุดยอด
ผักคืออะไรฮะ
ผักหลายกับลูกสิกินหยัง
หมดแล้วเหรอ
อ๋อ ขอโทษค่ะ เอาพุงเนาะ อืม โอ้ยมันก็ติดเนื้อว่ะ เอายกไปเธอหมดเลย มันติด พอแล้วเอา
กินแล้วกัน
ถ้ากินอยู่ร้านเนี่ยบ่กล้าดูดหัวเนาะ กินอยู่ห้องเนี่ยโว้ย
ไอ้ผู้สาวบ่
ดูดจุ๊บจุ๊บ ไอตัวข้างๆ แซ่บตำแตงไม่ได้กินโดนแล้ว
กินเป็นเหรอ
เป็นแต่ไม่ค่อยกิน มันก็กินมาอร่อย อืม กินท้องอ่ะ
กินไปเป็นสมุนไพร
ใส่ปลา
หืม
ใส่ปลา ตะไคร้ต้น กอนึงตะไคร้เป็นกอ
มันจะใส่ก้างไหม
เอาเข้าออกข้างใน
แซ่บพี่น้อง
แซ่บหลาย
เข้ากันเข้ากัน
ถ้ากินแต่ปลาเนี่ยมันจะเลี่ยนนะ
ร้านนี้เขาไม่มีคู่แข่งแล้วอะ
อืม
เอาปลามาลงเยอะมาก
คู่แข่งสู้ไม่ไหว
โอ้ยให้ฉันเอาอันเก่าออกก่อนนี่ ถ้วยกันน้อยอยู่ ไม่มีพื้นที่
อุ้ย กลางร้อนดีขนาดเลย
กินแบบเหมือนกินอยู่สองคนอะ ไม่ต้องอายกล้อง
เลยอาย ดูกระดูกกระโดด ร้านนี้น่ะ ถ้าวันหยุดน่ะถ้าไปดึกไม่มีแล้วนะ เปิด นี่เนื้อปลาขาวๆเลย
น้ำจิ้มไม่แซ่บเท่าส้มตำเออตำแตง
ก็ยังว่าตำแตงเข้ากันหลายกอว่ะ แต่ว่าหาตอนแตงไม่เห็นเห็นแต่ตอนบักพริก
แตงซองน้อยนึงไอ้ตังกินไปแล้วครึ่งนึง อืม กับข้าวมื้อเย็น
เมนูลดหุ่นบ้างไหม
ง่ายๆ เอาตรงไหนมาลดล่ะ
พรุ่งนี้ค่อยลด ผักเกษตรกับหวานหวาน
คลิปนี้ไม่ค่อยพูดเดี๋ยวกินไม่ทันรสนะคะ
อืมใส่ลาย
อร่อย ผักหนอก
ฟาดเอียงหัน ไว้ยัง เอ๊ะซุปหน่อไม้มา ผักหนอก ซุปหน่อไม้เข้ากัน อู้วังเนื้อปลา เด้งดึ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 ง มันมีอะไรบางอย่าง กำลังจ้องมองเราอยู่ หนูอิ่มแล้วลูก
ตังๆก็ให้กินข้าวไปก่อนแล้วนะ นางกินเสร็จนางก็เออ
เลอเหมือนคนนะ
เออ ซอยแน่
วันนี้ก็ได้คลิปนึงเนาะ จากที่ไปหาเอียงกินซื่อๆ เดี๋ยวกลับบ้านนะทุกคน เราจะไปจับเองเผาเองเลย รอติดตาม สระนั้นเราก็เคยลงไปแล้ว ไม่รู้ทุกคนจะจำได้หรือเปล่า เราต้องไปติดตามดูว่ามันโตแค่ไหนแล้ว
กี่เดือนละ
ห้าหกเดือนมั้ง โอ้ย
โหยมันอร่อยมาก
อืม สดน้ำตำบักแตง <coughs> อากีบพักไปนะ
อืม แตงหมดแล้ว
เออ แซ่บกว่ากินอีก เอาตาไปแล้วบ่ เอาตาบ่ อือนี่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 
ไหน
นี่ เอาไปเลยนะตรงนั้นอร่อย
ตักให้หน่อย ตาปลานะคะทุกคน อืม คือสิแซ่บคักเนาะ
อืม
เกรงใจคนข้างหลังด้วย
อืม ไม่เป็นไรข้างหลังอิ่มแล้ว หมดข้าวไปหนึ่งถ้วย วันนี้ตังๆไวๆอยากกินตับ เฮ็ดหยังค่ะทุกคนวันนี้ตำแตงปลาเผาตำแตงใส่บักกอกอู้ยแซ่บแซ่บเนี่ยบ่ยอมอิ่มเลยยังยังติดใจอยู่ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย